จากความเดิมตอนที่แล้ว ครามได้ไปเตือนน้ำค้างให้ช่วยแม่ทำงานบ้าน แต่กลับถูกแม่คล้อยไล่ออกจากบ้านไป น้ำค้างได้พบกับเศรษฐีเสี่ยอาคม ตกลงกันคืนนี้เที่ยงคืนเดินทางเข้ากรุงเทพ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรชมต่อกันเลย ในค่ำคืนเดือนหงาย น้ำค้างได้ออกจากบ้านไปหาเสี่ยอาคมที่ได้นัดหมายไว้ ไม่ขุนเองอย่าเสียใจไปเลย ไม่ให้ข้าเสียใจไงได้ น้ำค้างมันไม่สนใจข้า ขุนเองเห็นเงาอะไรไหม เงาเหมือนไปดูกัน เขาว่าเดือนหงายคู่บ่าวสาวมักหนีตามกัน ไปเถอะ กุ้งกับขุนได้เห็นเงาเดินผ่านหน้าบ้าน ทั้งสองจึงเดินตามไปดูว่าเป็นเงาของใคร ในค่ำคืนเดือนหงาย
เสี่ยมารอนานยังคะ
สักพักครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
ไปกันเลย โถน้ำค้างไม่น่าทำแบบนี้เลย เอ็งทำแบบนี้แม่คล้อยจะเสียใจแค่ไหน ช่างมันเถอะไปหาแม่คล้อยดีกว่า น้ำค้างน้ำค้างน้ำค้าง เอ็งอยู่ไหน แม่คล้อยครับ เป็นไงบ้าง น้ำค้างมันหายไปไหนก็ไม่รู้ แม่เมื่อคืนฉันเห็นมันตามไปกับผู้ชาย อะไรนะเอ็งว่าไงนะ ไม่เชื่อถามกุ้งมันดู จริงๆจ้ะ ฉันก็เห็น มันทำอย่างนี้ได้ยังไง มันจะรู้บ้างไหมว่าแม่จะเสียใจแค่ไหน พี่น้ำค้างเอ้ย เอ็งไปอยู่นู่นมันจะเป็นยังไง ว่าแต่เอ็งสองคนรู้ได้ยังไง
แม่ สมควรหวัดดีจ้ะ
เอ็งไปไงมาไงสมควร
ฉันมาหาแม่นี่ละจ๊ะ อยุพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย
มานั่งนั่งลงก่อน เอ็งรู้เรื่องน้ำค้างไหม
พอรู้จ๊ะ
ขุน เอ็งไปตามน้ำค้างให้แม่ได้ไหม มันต้องใช้เงินเยอะนะแม่ สมควรเอ็งมีเงินไหม
ไม่มีแม่ ฉันมีแค่ลูกวัว3ตัวจ้า
เอ็งขายมาให้แม่ก่อนได้ไหม
งั้นเอาอย่างนี้นะแม่ ฉันว่านะเอาลูกวัวแลกกับพี่ขุน แม่ว่าดีไหม
อย่างไงสมควร
ก็คือว่าอย่างนี้พี่ขุน ฉันขายลูกวัว3ตัวให้พี่ใช่ปะ เท่ากับสมควรมั่นพี่ไว้ก่อนไง
งั้นก็แล้วแต่เอ็งเถอะ สมควรขายลูกวัว3ตัวได้แล้ว เดี๋ยวฉันไปตามน้ำค้าให้นะแม่ แม่ต้องขอบใจพวกเอ็งมาก กุ้งเราไปทางไหนกันดี ไม่รู้ว่ะ รถลาเต็มไปหมดเลย นั่นสิ ไม่ขุนเอ็งเห็นไรไหม คนที่ขี่ผ่านไรไปใช่ไหม ใช่เหมือน น้ำค้าง เรียกแท็กซี่ดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน พี่ๆ ตามคันหน้าไปเร็วเข้า ครับ น้ำค้างน้ำค้าง เดี๋ยวก่อน
อ้าวพี่ขุน พี่ขุนมาไงเนี่ย
ก็มาตามเอ็งกลับบ้าน ไปดูแม่แม่แกไม่สบาย
พี่ขุนกลับไปเถอะ แล้วไม่ต้องมาหาฉันอีก ถ้าเสี่ยอาคมรู้เข้าฉันแย่แน่ ฉันบอกเขาว่าไม่มีญาติพี่น้อง
แกว่าไรนะ ทำอย่างนี้ได้ไง ลืมพี่ลืมแม่ ยามที่แกได้ดีนี่นะ
เออ แล้วจะทำไม แกสองตัวรีบกลับไปเลยนะ
ไม่ขุนเรากลับกัน